ทุกคนเรามาอยู่ในเกม Road Master นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งรถแล้วก็แต่งรถให้เทพไปเลย ถึงขั้นระดับสามดาว มา เกมเริ่ม แล้วดึงออก ไม่พอไหม โอเค ดูในเกม เอ๊ะ ดังสุดไปเลย เอ๊ะ เห็นไหม ดูรถเรามันเลเวลเท่าไหร่แล้ว มันดาวที่สาม นี่ top speed สูงสุดมันก็ สองร้อยห้าสิบสี่อันนี้ อันนี้รถคันเก่าผมนะ อันนี้คือคันใหม่ของผม หนึ่งดาวอยู่เลย เฮ้ย ไอ้นี่มันใกล้แรงกว่าแล้วนะ เฮ้ย ถ้าอัพเป็นขั้นต่อไปตัวนี้น่าจะแรงกว่านั้นเนี่ย อันนี้เป็น ไอ้ สปอร์ต เฮ้ยอันนี้สปอร์ตว่ะทุกคนเราใช้ตัวนี้ดีกว่า เออเอาสปอร์ตดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแล้วก็เอาเงินไปมาแล้วสปอร์ตมาแล้วครับ มาเจอสปอร์ต มาแล้วเราอันดับหกอยู่เลย โอ้เรียบร้อยเราก็แพ้ไปด้วย สวัสดีพี่ จะ เอา เอาเข้าไปเพื่อน เฮ้ชนรถเต่าวิ พูดเองเป็นเองทุกคน โอ้เราอันดับหกแล้ว ไม่นะ เปิดความเร็วสูงสุด เมกาแฟต เรียบร้อยไม่ดูทาง เปิดความเร็วสูงสุดแล้ว อ่ะ แล้วเราก็วิ่งเต็มระบบได้เลยนะมา วิ่งเต็มระบบ ว้า ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว วิ่งเต็มระบบไปเลย เออเรียบร้อยนึกว่ากง อ๋อเออชนไปชนไป นี่อันดับสามแล้ว เอ้าอะไรอีกอะ เออขัดจังหวะเราจริงๆเข้าใหม่เข้าใหม่ไปต่อเลย อันดับสามแล้ว โอ้โห ลำสปอร์ตได้อันดับสามนะเนี่ย โอ้ได้เก้าสิบเลย อ่าเด้เด้ เออเนี่ย เดี๋ยวต้องอัพอันนี้อีกสองก็เพิ่มเป็นสองดาวได้ละ เฮ้เพิ่มจะเป็นสองดาวแล้วเนี่ย เฮ้ ของไม่ดีจริงๆมา เราอัพมาอีกแล้ว ของดีมันต้องมีผม อันดับห้า หายไปเหลือสาม ต้องวิ่งซิ่งเข้าไป อันดับสามแล้ว คราวนี้ต้องทำอันดับหนึ่งให้ได้ ขึ้นไต่ข้ามดีกว่า เออ เฮ้ยเฮ้ย พี่ๆเข้าไปกันหมดแล้ว no no ใช้สปีดแล้วรำคาญละ เออเหอะ เราก็นานไม่เป็นไรหยุดไว้ก่อนแล้วโอเคตอนนี้โฆษณาใกล้จะเสร็จแล้วสามสองหนึ่งมาแล้ว ไม่ได้ครั้งนี้เราต้องได้